สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สี่ ตามออกมาให้อัปเดตกันต่อ แต่ผมว่าเพื่อนๆ คงรอไป iOS สิบห้า กันหมดแล้วครับ แต่กว่าจะได้อัปเดตก็อีกหลายเดือนกันเลย ตอนนี้มารอการอัปเดต iOS สิบสี่จุดเจ็ด ตัวเต็มกันดีกว่าครับ ผลลัพธ์ความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สี่ บน iPhone X ในส่วนของ ซี พี ยู ความเร็วลดลงแบบประหลาดๆอีกแล้วครับ โดยลดลงเยอะทั้ง Single Core และ Multi Core เป็นการลดลงที่ทำเอางงกันไปเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ความเร็ว ซี พี ยู เป็นแบบนี้ ความเร็ว จี พี ยู จะเป็นยังไง เรารีบไปทดสอบกันเลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า จี พี ยู ไม่ได้แย่ครับ แถมยังเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียว ผลการทดสอบคราวนี้ ซี พี ยู ทำเอางงกันไปเลยครับ ความเร็วผันผวนแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมผลการทดสอบกันดีกว่าครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไม iPhone X ผลลัพธ์ไม่ดีเลย สุขภาพแบตเตอรี่เครื่องที่ทดสอบปกติหรือเปล่า สุขภาพแบตเตอรี่เครื่องที่ผมใช้ทดสอบปกติดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แบตไม่ได้เสื่อมอะไรนะครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สี่ ใช้แบตเตอรี่ดีขึ้นนิดหนึ่งครับ โดยใช้ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สาม ใช้ไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ดีกว่า Beta สอง ที่ดูดสุดๆ ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มใช้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แบตเตอรี่โดยรวมยังไม่โอเคเท่าไหร่ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด Beta สี่ บน iPhone X นี้ ความเร็วค่อนข้างผันผวนมากครับ ในขณะที่แบตเตอรี่ดีขึ้นนิดนึง เพื่อนๆต้องลองตัดสินใจดูแล้วครับ ว่าจะอัปเดตแล้วความเร็วตก แต่ได้แบตเตอรี่ดีขึ้น หรือจะรอดูใน Beta ห้า ค่อยอัปเดตกันอีกทีก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ